ค่ะ EP นี้ก็เจอกับพี่ซีเนาะเบาๆวันนี้ก็เห็นแบบว่าเหลืองๆอย่างนี้เนาะอาจจะงงใช่ไหมอยู่ไหนคุณพี่ก็เหมือนเดิมค่ะตามจะรีวิวจาก TikTok ค่ะวันนี้ก็มาที่ไหนคะเอ๊ะวัดภาษีเจริญคุณพี่ก็จะพาแบบว่าไปทัวร์ล่องน้ำแบบว่าประมาณว่าไงแบบว่านั่งเรือแล้วก็แบบว่าดูวัดแบบว่าสองฝั่งที่หันหลังชนกันเนาะตามไป TikTok วันนี้พี่ซีบอกเลยว่าไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนค่ะพาเพื่อนสาวคนใหม่แกะกล่องอยู่แล้วค่ะของคุณพี่ช่อง YouTube คุณพี่ก็คือแกะกล่องตลอดค่ะใครเอ่ยคะนี่ค่ะ ใครคะคนไหนเอ่ยคะ
มอลลี่ค่ะ
มลลีนะคะมลลีนะคะมลลีวันนี้มลลีก็คือเป็นไงบ้างคราวนี้อุ้ยสักขนตายังสะพรึงอยู่เลยค่ะ
แบบเล็บๆเลยอ่ะ
รีบๆนะคะคุณมูลลี่ค่ะใกล้ๆค่ะ
เมื่อกี้ขับรถมาแบบขนตาเหมือนกันสาด
สะพือค่ะสะพือมาก ตอนนี้เรารู้สึกว่ามีความแบบเลยนะร้อนละอุไหม ร้อน
ลุ่ม
ลุ่มๆ
เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะลงเรือเนาะกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเนาะ EP คุณพี่เดี๋ยวคุณพี่จะพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดร้านดังกับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำคลองภาษีเจริญค่ะทุกคนค่ะไปค่
Okay.
โอเคค่ะทุกคนค่ะเราไปถามเพื่อนสาวว่าตอนนี้อยู่แค่ไหนแล้วคะเพื่อนสาวคะอยู่แค่ไหนแล้วคะกำลังเสริมสวยอยู่
ะ
หิวระดับร้อยค่ะ
ระดับร้อยปกติก็คือ100แล้วเนาะ120แต่ได้ข่าวเมื่อวานนี้คืออาการยังไงคะ
เกือบตายค่ะ วันนี้ลันลา
วันนี้ลันลา ตอนนี้เรากำลังรอแบบว่ารอเลยนะ
กำลังกินก๋วยเตี๋ยวทาหลูดนิด
ทาลิปสติกทารูทเพราะว่ารอก๋วยเตี๋ยวเพื่อจะแบบได้ซดเส้นแบบว่ามันๆวันนี้คุณพี่ก็อาจจะปากไม่ได้แดงมาแบบนูดนิดนึงเราจะแบบไม่อยากแดงมากรีดขนตาเรียกแขกเรียกแขกเนาะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราขอนั่งรอก๋วยเตี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมารีวิวกันว่าเส้นเป็นอย่างไรรสชาติเป็นอย่างไรกันเนาะโอ้โห
Okay.
แตกค่ะ โอเคในที่สุดสมการรอคอยของเรานะคะคุณพี่ ใช้เวลาการรอคอยประมาณสักชั่วโมงนึงไหมชั่วโมงหนึ่งเนาะเพราะว่าคิวค่อนข้างเยอะมากออเดอร์เยอะมากตอนนี้เมนูมาถึงแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าอลังการแค่ไหนคือบอกเลยว่าไม่จกตาจ้าเดี๋ยวให้คุณพี่เป็นคนแนะนำนะคะคุณพี่ขาเชิญเลยค่ะอันแรกเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็น เย็นตาโฟต้มยำค่ะ
เย็นตาโฟต้มยำเนาะแบบ
Okay.
พิเศษยั่วๆมาก
ไม่จกตาใช่ไหมคือแบบเยอะมาก
อันนี้เป็นเส้นใหญ่แห้ง
อันนี้อะไรนะ เส้นใหญ่แห้งอุ้ยโยเนาะคือแบบว่าเต่งๆเลยอ่ะ
Okay.
ดูมะนาวสิ
ยิ่งกว่าจ้าอันนี้จะเป็นต้มยำเนาะนี่ต้มยำของคุณพี่ซี
Okay.
คือเยอะมาก
ยอดไม่จกตา
ไป ไม่จกตาไปเรามาชิมกันดีกว่าใช่ไหม โอเคคุณพี่เป็นไงบ้างคะลองชิมน้ำก่อนนะคะสักคำหนึ่ง
เดี๋ยวชิมน้ำก่อนนะคะ
อ่าฮะ นี่แบบไม่ปรุงเลยนะเป็นยังไง
อืมร่อยจังหู้
จะแบบมาเองเลยนะเนี่ย
ร่อยจังหู้อันนี้คือไม่ปรุงเลย
โอ้ยคือดี
ดูหมูก่อน
ดูหมูก่อนนี่ดอกหมูชิ้นใหญ่มาก
ดูหมูก่อน อือหือ
ตายแล้ว
อือหือ
ฉันคือน้ำลายไหลแล้วค่ะเพราะต้องส่งกองทัพวันนี้ต้องขออภัยเพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องอีกแล้วค่ะลืมรีบเกิน ค่ะ
อืมมะนาวแบบ
แซ่บ
มะนาวแบบเรียวมาก
เดียวมากนะเดียวทามมากอ่ะคุณพี่ลองชิมแบบว่าเป็นเส้นเป็นเนื้อสิคะ ดูนะคะมีความหนืบแค่ไหนค่ะ
อืม
ฉันละอยากเลยค่ะเส้นเหลืองนะคะเนี่ยอุ้ย คุณแม่ฉันแบบว่า
อืม
รสแน่นหนึบมากนะ
อร่อย
ลองชิมเป็นลูกชิ้นหรือว่าแบบหมูดูดิ
อ่ะลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นปลาแท้ๆเลย
แท้ๆไม่มีผสม
ง่าย
กินกับน้ำคือโอ้โหแซ่บแน่นอนเลยอ่ะ
ดูเสียงก่อน
ตายแล้วคลางฉันว่ากินกับผู้ชายเด้อ มาแล้วนี่มาถึงตาคุณพี่ซีนะคะของพี่ซีจะเป็นต้มยำจ้า อันนี้แบบว่าแบบปกติเลยปรุงแบบว่าไม่ได้บอกว่าเผ็ดดงเผ็ดน้อยนะคืออยากรู้ว่าเป็นยังไงเลยนะ เดี๋ยวคลุกเคล้าก่อนค่ะทุกคนว่าจะเป็นอย่างไร ดูดิ
โอ้ยได้เยอะมาก
เยอะเวอร์เยอะดูดิ
เยอะเวอร์
ตับอีดอกดูแผ่นหนึ่งเท่าตาคุณแม่ค่ะ
อืม <laughs>
ว้ายแต่ละน้ำกระเด็น
นั่นตับเหลืออะไร
ตับนี่แหละค่ะตับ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 มาเดี๋ยวคุณแม่ขอชิมเส้นนะคะขอน้ำซุปก่อนขอโทษน้ำซุป
เป็นไงบ้างคะ
น้ำซุปกลมกล่อมนะเฮ้ยแบบ
เนาะไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงเลยดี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 
สุดยอด
เลยขอชิมเส้นนะ ปกติร้านอื่นเนี่ยเส้นมันจะค่อนข้างจะติดนะมันจะหนึบๆหน่อยนะนี่ลองดูก่อนนะ
เป็นไง
เส้นดีนะทุกคนปกติร้านอื่นนะบางร้านเราไปกินนะมันจะเป็นแบบว่า เส้นแบบประมาณว่า เหนียวเหนียวหน่อยแข็งแข็งเคี้ยวยากแต่เนี่ย นุ่มกำลังดีถือว่าโอเคเลยนะแบบว่า คือเส้นดีเลยทุกคนดูนิ่มมากนุ่มมากขอลองชิมเนื้อหมูนะโอ้หมูแผ่นหนึ่ง
อย่างเยอะนั่นหมูโอ้โหหนูเป็นแผ่นอะหมูแพงทำไมให้เยอะจัง
ดูนี่ จะเท่าฝ่ามือคุณพี่แล้วค่ะดูค่ะหมู
โอ้โห
คุณใหญ่มากนี่ค่ะดู ชิมก่อนนะ
สุดยอดอืมถ้ากินเขาแบบยั่ว หมูนะไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย
หมูก็ผสมพริกไทยดำอร่อยแล้วก็มีความแบบหวานๆนิ่มๆทุกคนนุ่มมากนะอร่อยมากนะ
อืม
คือดีเลย เดี๋ยวไปมาอีกเมนูหนึ่งจะเป็นเล็กต้มยำเอ้ยพูดผิดนะคะอย่าเป็นแห้งเนาะเส้นใหญ่แห้งของเรานี่
ดูมะนาวก่อนมะนาวแพง
มะนาวอีดอกมะนาวแพงจะลูกใหญ่เด้อมาบีบเลยจ้ะ นี่ บีบเลย
คลุกเคล้า
อันนี้คือเขาบอกว่าเขาคลุกมาให้เรียบร้อยนะทุกคน ใครจะแยกก็ได้ไม่คลุกนะโอ้ทุกคนเนาะ ตายแล้วดูดีมากเลยอะดูดิ
หอมด้วยอ่ะหอมแบบมะนาวอ่ะ
โอ้หอมกลิ่นดีมากนะว่าไม่จกตาเว้ยไม่จกตา จริงๆไม่จกตา
ดูหมูแผ่นอ่ะโอ้ยแซ่บเด้อ
ลองกินอ่ะ ลองชิมเส้นก่อนนะเป็นยังไงเส้นใหญ่นะ เธอ กลิ่นกระเทียมเจียวหอมมาก นี่อร่อยมากเลยอันเนี้ย จริงๆจริงอร่อยอร่อยอ่ะโอ้
ไม่ต้องปรุงเลยเนาะ
ไม่ต้องอร่อยมากเลยเนี่ย
ไม่ปรุงแล้วเออ สุดยอด
หวานกำลังดีเธอ
อืม
มาค่ะสลับคนชิมนิดนึงค่ะ
หมูเท่ากับหน้าเลยอ่ะเออ
เฮ้ยคือดี
หมูแพงทำไมให้เยอะ
หมูแพงแต่ให้เยอะเด้อ
ยอด ชิมอะไรอ่ะชิมหมูก่อนเนาะ
บรรยากาศ ชิมหมูก่อน
อุ้ยนุ่มมากคือแบบ
ดีเลยนะ หมูนุ่มบอกเลยนุ่มแล้ว
เนื้อเด้งมากอ่ะ
เนื้อเด้งแล้วก็แบบได้กลิ่นถึงแบบว่า พริกไทยดำบ้านเราอ่ะ ดูนะคะ
เออ
เป็นไง ว้าวไหมล่ะ
ไม่ต้องเคี้ยวกลืนไปเลย
อุ่นแล้วก็มันดีจริงๆโอ้ยคือดี
อืม อืม
เธอลองชิมเส้นดูนะเส้นนี้คือเลิศเลยนะ
เฮ้ยปกติร้านอื่นเส้นมันจะแบบติดติดกันเนาะอันนี้คือแบบ
ติดติดนะแต่นี่แบบ หนืดเหนียวแบบน่ากินอ่ะหลุดแบบว่า
เหนียวนุ่ม
แซ่บมากเป็นไง อันนี้ต้องทุบนะต้องทุบเลยนะเนี่ยต้องทุบ
กลิ่นมะนาวกระเทียมเทียน
กระเทีย
เทียน
มเจียว เล่นมุกเลยหยอกหยอก โอ้ดูนะจ๊ะลูกชิ้นค่ะไม่ใช่เล็กๆนะจ๊ะนี่ ไม่จกตาอร่อยจริงๆดู
ให้10 เต็ม 100
โอ้โห10 เต็ม 100
ไม่ใช่ให้100เขาเรียกว่าอะไร10 เต็ม 10 เออ
10 เต็ม 10ตกเลขนิดนึงนะตอนเรียนนิดนึง
ห้าดาวไปเลย
5 ดาวจ้ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกพี่สองคนขอกินกันก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมาตอนจบกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายตอนจบอีกทีนึงไม่ไหวแล้วค่ะหิวมากไปค่ะ
หิวหนูหิวพ่อจะไม่จ้า เป็นลูกกำพร้าพี่ป่านา เวทนานุกร ลูกนกลูกกา แม่ยังคาบเหยื่อมาป้อนแม้แต่สุนัขแม่ลูกอ่อนยังมีนมป้อนให้ลูกเดิมกิน อิว อิวที่จนแสบท้อง เสียงทองมันร้องจกจกออกดังแทบจะล้มดิน ต้องเกินน้ำลายอาศัยแต่น้ำดื่มกิน10 นิ้ว
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่ซีกับเพื่อนสาวก็คือไงคะอิ่มแล้วค่ะไม่ไหวอิ่มมาก
คือแบบเมื่อกี้ไซส์
แน่น
S ใช่ไหม
ไซส์ S ค่ะก็คือ
อันนี้อะไร XL
XL อีดอก 2XL เอาเป็นว่าเนาะถ้าใครอยากจะมากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำคลองภาษีเจริญริมคลองของเราเนาะการเดินทางสะดวกมาก เอาเป็นว่าก็คืออยู่ตรงไหนนะ สุขสันต์ไหมสุขสวัสดิ์ 6เนาะสุขสวัสดิ์6เนาะตรงท่าเรือสุขสวัสดิ์6ก็อาจจะเข้ามาในซอยตรงข้างหน้ามีว่ามีตลาดเนาะในซอย
สุขสวัสดิ์ นิดนึง
นิดนึงอาจจะลึกลับนิดนึงแต่ทุกคนมาตามแผนที่ GPS รับรองไม่หลงแน่นอนถ้าใครนั่งรถไฟฟ้าก็ลงหลักสองแล้วก็หาทางเอาแล้วกันบอกได้แค่นั้นโอ้คุณพี่ก็คือลงเหมือนกันกว่าจะมาถึงแต่ก็มาได้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนใช่
มาแล้วไม่ผิดหวังเด็ดจริง
โอ้ต้มยำโอ้ยอะไรทุกอย่าง
อิ่มมากอยากให้เห็นแบบสภาพ
สภาพ
หมดอ่ะตอนหมดจานไม่เหลือ
หมดไม่เหลือไม่เหลือจริงๆแต่ว่าคือไม่จกตารสชาติทุกอย่างคือเลิศหมูชิ้นใหญ่
คุ้มมาก
มะนาวสดโอ้โหน้ำซุปอะไรทุกอย่างไม่ต้องปรุงเอาเป็นว่า มาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ โอเค
เรียนเชิญเรียนเชิญ
เรียนเชิญใช่ค่ะเรียนเชิญทุกคนเมื่อกี้พวกพี่สองคนสั่งกันคือเลยนะพิเศษ
พิเศษ3 จาน
150 บาทตกจานละ50คืออย่างเยอะ
โอ้โห
ตกใจมากนึกว่าจะแพงกว่านี้ตอนแรก
อยู่ได้ทั้งวันอะ
อยู่ได้ทั้งวันไปค่ะเราไปกันดีกว่าเนาะไปจ้ะ บาย โอเคทุกคนค่ะตอนนี้พี่ซีก็คือแบบว่ามาถึงเวลาจะมาลงเรือแล้วค่ะตอนนี้คุณพี่อยู่ไหนคะวัดยายนุ้ยค่ะเราก็จะมาลงเรือที่นี่เนาะเขาจะมีคุณพี่แบบว่า standby รออยู่ท่าน้ำนะคะมาถึงปุ๊บแล้วก็บอกคุณพี่ว่า ขอจองเรือ1ที่2ที่3ที่นั่งเลยก็แล้วแต่เนาะลงฝรั่งมังกรุงมังค่า ยังมาเป็นกับพวกฉันอีกค่ะพวกฉันนี่คือลงแล้วลงอีกค่ะทุกคน เนี่ยถ้าใครแบบว่าสะดวกแบบมารถไฟฟ้าเนาะลงสถานีวุฒากาศก็ใกล้กับวัดเลยค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
สวยมาก
สวยมากนั่งรอแบบว่าโอ้โหยิ่งกว่าจ้ะ
เหมือนอยู่ในเมืองหิมะ
เมืองหิมะอีดอกก็คือ
หิมะ
<laughs> หิมะ เหงื่อแตกมากไม่ไหวมากปากซิดมาเนี่ย
ค่ะรองพื้นมาหนาเอือบเลยค่ะ
ไม่ได้ช่วยเลยค่ะตอนนี้รองพื้นหมดแล้วค่ะเด็กโอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้พี่ตีขึ้นเรือแล้วค่ะเป็นไงคะวันสาว <laughs> งงมาก อันนี้มันคืออะไรอ่ะ คือแบบว่าโอ้โหแบบเฮ้ยคือสวยนะตอนนี้คือนั่งเรือแล้วคือดีเลยนะเฮ้ยคือเลิศเลิศเราต้องมีการจับเรือนิดนึงนะทุกคน
ดีมาก
จับข้างในค่ะจับข้างใน อ๋อจับข้างใน จับข้างในจ้า นี่จ้าเรามากับคุณพี่ค่ะโอ้โหเครื่องยนต์นึกว่ารถปอร์เช่ค่ะนึกว่ารถปอร์เช่ค่ะทุกคนอ๋อ ผู้ชายวุ่นเวอร์มากตรงนี้ทุกคนค่ะทุกคนมองอ่ะทุกคนเราเป็นคนสวยอ่ะดูสิ วิวดีอ่ะ
โอ้ย private มาก private มาก
private มากเพื่อนสาวดีเอาสิหน้าก็สวยนะตอนนี้นะเอาสิงามนี่ค่ะเรือซิ่งมากอ่ะทุกคนโอ้ย
เอาสิ
ดูค่ะ
ลองว่าโอ้ my god
โอ้ my god OMG มากทุกคนได้แรงอกมากเลยอ่ะถูกใจมากเครื่องยนต์ชอบมากเลยอ่ะอ๋อ ดูเนาะอุ้ยนี่เขามีเรือหลายโดยสารหลายประเภทเนาะเธอเนาะ
ใช
ดูสิ่แบบนี้ก็มีเนาะสมบัติอำนวยจ้าส่งเข้าประกวดแต่รอบนี้ของคุณพี่ของใครยังไม่รู้เลยนะจ้ามาเลย งามมากเก๋ๆ
เขามีจริงแต่ก็ไม่รู้เขาอยู่ไหน ไม่รู้
โอเคค่ะตอนนี้พวกพี่ก็ได้ขึ้นมาบนวัดภาษีเจริญแล้วค่ะหรือว่าวัดปากน้ำของเราเนาะตอนนี้พวกพี่กำลังแบบว่ารอถวายสังฆทานกับหลวงพ่อหลวงพี่อยู่ค่ะ รอแป๊บนึงนะคะทุกคนค่ะตอนนี้บรรยากาศคือเงียบมากเพราะว่าในวัดในวาต้องมีความสงบเนาะนี่เพื่อนสาวบอกว่าถ้าทำบุญแล้วก็จะสวยอย่างนี้จ้ะปิ๊งปิ๊งค่ะขนตาก็จะเงางามแบบนี้จ้ะนี่เป็นไงน่ากลัวมากเบะปากไม่ไหวอยากนางมั่นยิ่งกว่าเอาว่าเดี๋ยวพวกพี่สองคนขอตัวถวายสังฆทานแป๊บนึงนะทุกคน ทำบุญเสร็จแล้วก็มาลงเรือเพื่อจะให้อาหารปลาต่อค่ะให้บนบกมันก็ไม่ไฮโซนะพวกพี่ก็เลือกให้ในน้ำไปเลยจ้ะ <laughs> ให้ปลาชัยเคยไปเลยจ้ะนี่อยู่หน้าวัดปากน้ำหน้าตรงข้ามวัดจันทร์ไปเลยจ้ะนี่จ้ะปลาสวายโอ้โห ตัวเท่ากับช้างคุณพี่อยากจะจับเอาไปต้มยำเหลือเกินค่ะแต่กลัวบาปนี่องค์พระจะอยู่ด้านหลังเราเนาะไปจ้ะ
ตอนนี้เป็นไงคะคุณเพื่อน
คือ
โอเค
ได้มาเป็นบุญตา
บุญตาอีกแล้ว
ตาแบบโห
โอ้โหองค์ใหญ่มาก
ในพระ
พระธรรม
ธรรม
คำสอนขึ้นมา
ใช่
เนาะจริตน่าจะเข้าวัดตั้งแต่แรกร้านเหล้าน่าจะพักก่อนนะคะนี่โอเค ตอนนี้เรือเรากำลังจะล่องแล้วค่ะไปค่ะ งาม โอ้ไว้อีกแล้วค่ะไว้อีกแล้วไว้เก่งไว้ที่หนึ่ง
ตัวตรง
ขาสอบตามตัวตรงๆค่ะงวดหน้าต้องเข้าบอกเลยนะบรรยากาศค่อนข้างจะโอเคเลยตอนนี้ถ้าใครแบบจะมาช่วงพี่ซีมาช่วงบ่าย 3บ่าย 4นะตอนนี้เนาะบรรยากาศก็แบบไม่ได้ร้อนมากถือว่าโอเคถ้าใครแบบว่ากลัวร้อนกว่านี้ก็ 4-5 โมงเย็นก็จะเย็นกว่านี้อีกหน่อยก็จะร่มอีกนิดนึงแต่พี่ว่ามาตอนนี้จะสวยเพราะว่าแสงสวยมากแต่พี่ก็คือขอล่องเรืออีกนิดเพราะว่าถ่ายรูปไปเยอะมากเมื่อกี้ถ้าใครไม่เชื่อค่ะขึ้นรูปค่ะ นี่ค่ะโอ้นี่บรรยากาศเริ่มร่มแล้วค่ะนะครับคุณเพื่อนตอนนี้คือยังงามอยู่
ยังแบบซึ้งในพระ
พระธรรมคำสอนอยู่โอเคหันหน้านิดนึงค่ะ เลิศจิกกล้องแล้วหนึ่ง โอเคค่ะตอนนี้เราสองคนก็คือเนาะนางไหว้พระกันแบบว่าคลุกคลิกเป็นแบบว่ายังไงนะแบบเลิศมาก เขาไหว้นะ 064529 คุณ
น้ำใส่เลย
พี่คะจดเบอร์ก่อนค่ะ456ด้วยนะครับแหมไม่ทานเบอร์10หลักบอกได้3ตัว
เมื่อกี้ผู้ชายขอเบอร์เหรอ
ผู้ชายไม่คิดไปเองคิดไม่คิดไปเองคิดไปเองเนาะเข้าวัดธรรมะธรรมโมก็เผื่อได้สามีนิดนึงเอาเป็นว่าเนาะ
เห็นผลเลยเมื่อกี้
เห็นผลเลยแต่ว่ามันมีกรรมอีกนิดนึงกำบัง โอเคนะถ้าเปรียบจุดนี้เนาะถ้าเราล่องเรือมาเนาะพี่เขาจะมาจอดให้แบบว่าตรงด้านหลังจนยาวมาถึงด้านหน้าเนาะจนแบบว่าถึงแบบว่าปากทางสามเหลี่ยมข้างหน้าเนาะก็จะมาจอดไว้ตรงนี้เราก็สามารถแบบถ่ายมุมพระด้านหลังนี้เลยค่ะ
Okay.
เป็นไงคะสวยมาก
พระองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ในโลกอีกแล้วเหรอคะ
ในโลก
<laughs> ในโลกแล้วเอาไปว่าแบบว่าเอาในประเทศไทยก่อนนะตอนนี้ละกันเพราะว่าในโลกน่าจะเป็นของเมืองจีนค่ะทุกคนค่ะ
สุดบรรยากาศ
Okay.
สุดๆกินอะไรได้นะสดชื่นละกันแบบว่าริมคลองนะเพราะปกติเราอยู่แต่
อะไรอ่ะ แล้วก็มีปลาเยอะแยะเลยเนี่ยปลาซิวบ้านเราเรียกปลาซิว
ในเยอะเพราะเราอยู่แต่ใน ปลาซิวบ้านเราอยู่ใกล้นะคลองแสนแสบก็คือตรงนั้นอาจจะมีกลิ่นตรงนี้ไม่มีกลิ่นน้ำดีน้ำภาษีเจริญดีอยู่คลองแสนแสบเราอยาก
ใช่ไม่มีกลิ่น
<laughs> โอเคอยู่ก็ดีกว่าคลองแสนแสบนิดนึงโอเคดีกว่าปิดตอนจบกันนะคะทุกคนค่ะไปค่ะ
ใช่
โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแบบว่าตอนสุดท้ายคุณพี่สองคนแล้วค่ะใช่เราก็จะจบ
ปลื้มปิติมากวันนี้โอ้โหทั้งอิ่ม
ปลื้มปิติมากนะอิ่มดงอิ่มบุญ่
ใช
เนาะ
แถมมาดู วิวรอบ
วิวต่างๆรอบๆของวัดปากน้ำของเราเนาะก็เห็นองค์พระข้างหลังสองอันนี้เนาะ
Okay.
เอาว่า EP นี้เราสองคนก็คือถือว่าโอเคไหม
ๆคุ้มมาก
โอเคเลยคุ้มมากเลยนะเอาโอเคว่าแบบว่าไงนะ
อิ่มบุญอิ่มใจ
อิ่มบุญอิ่มใจ
กลับไปสามตัวตรง
สามตัวตรงอีกแล้วเอาเป็นว่าเนาะถ้าใครแบบว่าสนใจจะแวะมาก็ลงรถไฟฟ้าตรงวุฒากาศ
ใช่
Okay.
แล้วก็เดินมาตรงวัดยายนุ้ยเนาะใกล้ๆกันแล้วก็ตรงมาที่แล้วก็มีพี่
Okay.
standby เรืออยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
Okay.
แล้วก็มาติดต่อพี่นั้นแล้วพี่เขาจะโทรเบอร์ให้หรือว่าใครแบบว่าสะดวกที่จะไปขึ้นจุดอื่นที่ไม่ใช่ที่นั่นจะตรงแบบตรงไหนก็ได้แบบว่าตรงริมคลองตรงนี้เนาะก็สามารถโทรไปหาพี่เขาได้เราที่ขึ้นเบอร์ให้กันนี่ค่ะก็สามารถติดต่อได้เลยจะขึ้นตรงไหนก็โทรหาพี่เขาพี่เขาก็จะมารับเราเนาะร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำริมคลองภาษีเจริญนั้นก็คือเลิศนะ
ริมคลอง ดูซิว่าแบบ
แบบไม่จกตา50 บาทพิเศษ
ล่ำลือจริงหรือเปล่า
ล่ำลือจริงแต่ว่าได้เยอะมากบรรยากาศดีริมคลองไม่ร้อนด้วยเนาะอยู่ใต้กอไผ่แบบคุณพี่สองคนเมื่อกี้เนาะคือไปกินมาคือเลิศมากเอาเป็นว่าถ้าใครแบบสนใจนะก็คือแวะไปเอาเป็นว่า EP
Okay.
เที่ยวคลองภาษีเจริญไว้พาคุณพี่ต้องจบไปก่อนกับ EP นี้ไว้ EP หน้าเราจะไปไหนกันแล้วก็ค่อยว่าอีกเนาะค่ะว่าเพื่อนสาวคุณพี่จะได้แบบว่ามีโอกาสได้มาเที่ยวคุณพี่อีกหรือเปล่าเนาะโอเคแบบ
ทริปนี้แบบเลิศมากขอบคุณนะคะ
เลิศมาก ยินดีมากเพื่อนสาวยินดีพามาตลอดเพราะว่าก็ไม่ค่อยมีใครคบแล้วค่ะเพราะว่าต้องเปิดEP เป็นเพื่อนใหม่ตลอดเพราะว่าเพื่อนเก่าๆก็คือหายไปหมดแล้วโอเคเป็นว่าพี่สองคนต้องไปก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไว้เจอ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆว้า โอ้ยมันมาก ผู้ชายเต็มเลยอ่ะ อุ้ยน้องบ๊ายบาย เรารักเธอ